สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูที่ดินแปลงโฉนดนส4จนะครับ อยู่ที่ตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ บ้านซับสีทองครับ สำหรับแปลงนี้นะครับเนื้อที่รวมคือ7ไร่ห่างจากตัวอำเภอชนแดน3กิโลเมตรเท่านั้นครับแล้วก็ด้านหน้านี้จะมี คือด้านหน้าจะติดทางสาธารณประโยชน์ซึ่งเป็นถนนคอนกรีตกว้างประมาณ5เมตรครับ ความกว้างของถนนนะครับ5เมตร แปลงนี้นะครับแปลงที่เป็นข้าวเขียวๆอยู่ตรงนี้ครับ สำหรับแปลงนี้จะติดถนนอยู่ที่80เมตรครับ เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่7ไร่ครับ สำหรับด้านหลังถ้าเรามองไปจะเห็นเป็นทิวต้นไม้ด้านนู้นคือ แนวเขตนะครับ สำหรับด้านนี้ ที่ติด แปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงที่เป็นข้าวตรงนี้คือแปลง7ไร่ครับส่วนด้านนี้ด้านขวานะครับก็จะเป็นแปลงของเพื่อนบ้านครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะลึกลงไปอยู่ที่168เมตรครับแล้วก็ส่วนด้านซ้ายด้านนู้นนะครับจะลึกลงไปอยู่ที่210เมตรด้านหลังจะกว้างอยู่ที่45เมตรครับ สำหรับแปลงนี้ราคาขายไร่ละ 100,000 บาทครับในส่วนของการโอนก็จะคนละครึ่งกับผู้ซื้อผู้ขายครับ ที่แปลงนี้จะติดถนนแล้วก็มีไฟฟ้าผ่าน และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมี เป็นไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ผ่านแปลงด้วยครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ7เมตร ประมาณ7เมตรนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจที่แปลงนี้ เนื้อที่รวม7ไร่ น้ำไม่ท่วมครับ ราคาไร่ละ 100,000 บาทก็รวมแล้ว 700,000 บาท ภาษีและค่าโอนต่างๆคนละครึ่งครับ ที่แปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอชนแดนเพียงแค่3กิโลเมตรแล้วก็ห่างจากตัวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ54กิโลเมตรแล้วก็ห่างจากกรุงเทพมหานครอยู่ที่326กิโลเมตรเท่านั้นครับ ชื่อบ้านซับสีทอง ตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนนะครับ ท่านที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 0981266299 ครับอนุชาพาซื้อที่ ด้านนู้นนะครับก็จะเป็นการปลูกปาล์มเพื่อนบ้านนะครับ ที่ใกล้เคียงก็จะเป็นปลูกปาล์มแล้วก็ด้านข้างจะเป็นปลูกข้าว น้ำไม่ท่วมแล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้เคียงครับ เพราะว่ามันห่างจากตัวอำเภอเพียงแค่นิดเดียวเอง ส่วนด้านตรงข้ามก็จะเป็นการปลูกข้าวเช่นเดียวกันครับ แล้วก็จะมีการ มีปลูกป่าด้วยนะครับ ถ้ามองไปก็น่าจะเป็นต้น ไม่แน่ใจครับเป็นไม้ป่าครับ เป็นไม้ป่า ส่วนด้านนี้ก็จะไป หมู่บ้านซับสีทองครับ ก็จะมีเสาไฟอยู่หนึ่งต้นนะครับ เป็นไฟฟ้าแรงสูงที่ตั้งอยู่ตรงมุมแนวเขตเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เจอกัน EP หน้ากับที่ดินในจังหวัดเพชรบูรณ์ครับสำหรับวันนี้อนุชานะครับ สวัสดีครับ